คลิปนี้มาแนะนำแล้วก็ตอบคอมเมนต์นะครับที่สอบถามเกี่ยวกับสกรูที่ผมใช้ยิงแผ่นไม้ฝานะครับ ตัวนี้จะเป็นสกรูสำหรับงานแบบนี้โดยตรงเลยนะครับสำหรับการยิงแผ่นไม้ฝาหรือว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ยึดกับตัวโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกรูของโปรฟาสซึ่งเขาจะมีหลากหลายขนาดความยาวให้เราเลือกใช้นะครับ
สกรู ขนาด 0.5 มิลกับ 40
อย่างตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นความยาวที่ 1 นิ้วนะครับหรือสักประมาณ
75 มิล
6 หุนก็ได้นะครับ สามารถยึดไม้ฝาได้โดยถ้าสังเกตดูลักษณะพิเศษของสกรูตัวนี้นะครับ
โอเค
จะเห็นว่า ตรงปลายสว่านเขาเนี่ยจะมีปีกอยู่นะครับ แล้วก็ใต้หัวสกรูก็จะมีรอยหยัก ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการยิงแผ่นไม้ฝาได้ง่ายขึ้น โดยตัวปีกครับมันจะเป็นการคว้านรูทำให้ตัวแผ่นไม้ฝาไม่ปีนเกลียว เวลาเรายิงจังหวะที่เราจะยึดกับตัวแผ่นเหล็กนะครับ ส่วนตัวใต้หัวที่มีรอยหยักเนี่ยมันก็ช่วยฝังหัวสกรูของเราเนี่ยให้จมไปในเนื้อของตัวแผ่นไม้ฝาของเรานะ กรณีที่เราต้องการจะซ่อนหัวสกรูอะไรแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะสมสำหรับงานแบบนี้มากเลย แล้วถ้าสังเกตดูนะครับ ตัวการคว้านรูเนี่ยมันก็จะทำให้ลดเรื่องอาการแตกหรือว่าการบิ่นนะครับในส่วนของตำแหน่งที่เรายิงได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสกรูที่ผมใช้ในการยิงแผ่นไม้ฝานะครับ ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกการใช้งานได้นะครับ